ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทุกครั้งที่เราไปโรงพยาบาลเนี่ยทำไมเราจะต้องมีการวัดอุณหภูมิทำไมเราจะต้องมีการวัดความดันทำไมเราจะต้องมีการตรวจอะไรต่างๆ ก่อนที่เราจะไปเข้าห้องของคุณหมอ ถ้าพวกนี้มันสำคัญยังไง คลิปนี้มีคำตอบจ้า ก็คือวันนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับค่า vital sign ที่เราได้เรียนมาจากในห้องเรียนแพทย์รามานะ ก็ค่า vital sign คืออะไรก่อน ค่า vital sign ก็คือค่าที่มันใช้ในทางการแพทย์ต่างๆอะไรเงี้ยเพื่อดูว่าคนไข้มีสัญญาณชีพเป็นยังไง มีสุขภาพที่ดีไหม หรือว่ามีความผิดปกติอย่างไรนะ ซึ่งค่า vital sign ต่างๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ตัวที่สำคัญสำคัญ 4 ตัวนี้มีอะไรกันบ้าง 4 ตัวนี้อันแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิร่างกายหรือ body temperature เนาะ อันที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ pulse rate เนาะ ก็คือเป็นแบบค่าชีพจรประมาณนั้น อันที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของ blood pressure blood pressure ก็คือค่าความดันนั่นแหละ 120 80ตามที่ทุกคนเคยได้ยินมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวที่ 4 ก็จะเป็นในเรื่องของ respiratory rate หรือว่าอัตราการหายใจประมาณนั้น ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีตัวที่ 5 มาแล้วก็คือจะเป็นตัวของ oxygen saturation ก็จะรู้ว่าออกซิเจนที่ส่งไปปลายมือปลายเท้าเป็นยังไงดีหรือเปล่า ก็อย่างแรกเลยแล้วกันเนาะก็จะมาเริ่มที่ temperature หรือว่าค่าอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์ที่แบบแม่นยำก็จะเป็นการวัดจากแกนกลางของร่างกาย เช่น การอมใต้ลิ้น หรือว่าการเสียบใต้รักแร้หรือว่าที่แม่นยำที่สุดก็คือการเสียบเข้ารูทวารแต่ว่าก็ไม่นิยมเพราะว่ามันทำลำบากเนาะต่อมาก็จะเป็นช่วงชวนคุยยุคโควิด -19 เนี่ยทุกคนก็คงเห็นเทอร์โมมิเตอร์ประเภทอินฟราเรดเนาะที่แบบเอามือไปสแกน ถามว่ามันใช้ได้จริงไหมเครื่องพวกนี้มันสามารถใช้วัดได้จริงนะ แต่ว่าก็จะมีค่า error ของมันเนาะสมมุติถ้าเกิดเราไปจับแก้วน้ำเย็นหรือแก้วน้ำร้อน แล้วก็มาสแกนอุณหภูมิเลยมันก็คงจะไม่ผ่านเนาะเพราะว่าค่าที่มันไม่ได้วัดจาก core temperature ก็คือแกนกลางร่างกายเนี่ยก็จะมีความผันผวนได้ก็ทำให้การวัดอุณหภูมิผิดพลาดได้นั่นเอง แต่ว่าถามว่าตัวเครื่องดีไหมตัวเครื่องดีแล้วนะทำออกมาได้ดีมากเลย ค่าเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดน้อยมาก แล้วก็ทุกคนก็คงจะสงสัยว่าค่าอุณหภูมิปกติของร่างกายเราจะมีค่าอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่กัน ค่าอุณหภูมิปกติของร่างกายนั้นก็จะมีค่า 36.5 องศาเซลเซียส ถึง 37.5 องศาเซลเซียสนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดในผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็จะมีค่าอุณหภูมิที่ต่ำลง โอเค ต่อมาเป็นค่าที่ 2 pulse rate pulse rate ก็คือค่าชีพจรนั่นเอง ค่าชีพจรต่างๆ เนี่ยก็จะวัดได้ง่าย ๆ โดยการใช้เครื่องวัดความดันทั่วไป หรือว่าอาจจะวัดจากการที่ใช้เครื่องที่หนีบนิ้ว อันนั้นก็จะสามารถวัดค่าชีพจรได้นั่นเองค่ะตัวหนีบนิ้วอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่ามันวัดค่าชีพจรแล้วก็วัดค่าออกซิเจน sat นั่นเองครับ ซึ่งค่าชีพจรปกตินั้นเป็นยังไงท่านผู้ชมก็คงสงสัย ค่าชีพจรปกตินั้นทุกคนจะเต้นอยู่ที่ 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาทีนั่นเอง อันนี้ถือเป็นค่าที่ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสูงไปกว่านี้ก็จะถือว่าหัวใจเต้นเร็ว ก็อาจจะเกิดจากการออกกำลังกายก็ได้ หรือว่าอาจจะเกิดจากหัวใจที่มีความผิดปกติต่างๆ อะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดชีพจรเต้นช้าก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน อันนี้ก็ต้องไปหาหมอดูนะว่าสาเหตุที่มันเต้นเร็วหรือมันเต้นช้ากว่าปกติเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร ช่วงชวนทำต่อมาอันนี้ก็จะเป็นการวัดชีพจรเนาะชีพจรของเราวัดจากตรงไหนได้บ้างของง่ายๆ2ที่2ที่ก็จะมีวัดที่ตรงนี้ตรงข้อมือเรียกว่า radial pulse เป็นการวัดชีพจรจาก radial artery อยู่บริเวณนิ้วโป้งนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเห็นเส้นเอ็นประมาณ2เส้นก็จับลงไปประมาณเส้นเอ็นที่อยู่ชิดนิ้วโป้งก็จะคลำได้ถึงค่า radial pulse ต่อมาก็ carotid pulse นั่นเอง carotid pulse อยู่ที่ไหน carotid pulse ก็จะอยู่ที่บริเวณคอนั่นแหละ ก็สามารถวัดจับได้เลย ทุกคนลองจับคลำๆเล่นก็ได้นะ มันจะอยู่แถวๆต่อมไทรอยด์ โอ้เจอแล้วประมาณนี้ครับ ก็มาถึงค่าที่ 3 กันแล้วนั่นเอง ค่าที่ 3 ก็คือค่า blood pressure หรือว่าค่าความดันร่างกายนั่นเอง ค่าความดันร่างกายเนี่ยก็จะวัดด้วยเครื่องวัดความดันนั่นแหละ ซึ่งค่าความดันของเราแล้วปกติจะมีค่า 120 80 นั่นเอง แต่ถ้าเกิดมีค่าที่มันสูงขึ้นก็จะเป็นค่า 140 90 อันนี้ก็ถือว่าจัดว่าสูง ถ้าจะจัดว่าเป็นความดันต่ำความดันนั้นก็ต้องอยู่ที่ 90 60 หรือต่ำกว่านั้น ซึ่งอันนี้จะเป็นค่าความดันของคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กทารก หรือว่าเด็กแรกเกิดอะไรอย่างนี้ ความดันก็จะต่ำเป็นปกติ เช่น ความดันของเด็กแรกเกิดประมาณ 2 เดือน อาจจะมีค่าความดัน 90 60 ก็ได้ อาจจะถือว่าเป็นความดันต่ำของผู้ใหญ่ แต่ว่าในเด็กก็ถือว่าเป็นความดันปกตินะครับ ซึ่งค่าความผิดปกติทั้งหลายของค่าความดันสูงเนี่ยอาจจะเกิดได้จากทั้งภาวะที่ปกติของร่างกาย เช่นเราไปวิ่งมาวิ่งแบบโหเหนื่อยอะไรอย่างนี้ พอเหนื่อยปุ๊บหัวใจก็ทำงานหนักความดันก็เลยสูง อันนี้ก็ถือว่าทำให้ความดันสูงได้ แต่ว่าถ้าเกิดในภาวะที่ผิดปกติก็เป็นไปได้เหมือนกัน เช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่าถ้าเกิดเราสูบบุหรี่หรือว่ากินอาหารที่มีความมันเยอะอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะผิดปกติได้นะ อันนี้ก็จะถือว่าอันนี้จะเป็นความดันสูงที่ถือว่าเป็นโรคนั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนมาถึงค่าสุดท้ายแล้ว ค่าสุดท้ายของเราก็คือค่า respiratory rate นั่นเอง ค่า respiratory rate อันเนี้ยเราก็จะใช้การเทียบกับหมอเนี่ยแหละ หมอก็จะทำการเทียบคนไข้ว่าหมอหายใจประมาณนี้ แล้วคนไข้หายใจประมาณไหน เหมือนกันหรือเปล่า ใกล้เคียงกันหรือเปล่า ถ้าเกิดเหมือนกันใกล้เคียงกันก็ถือว่าคนไข้ปกติ ซึ่งมันก็จะหมายความว่าค่าปกตินั่นเอง ซึ่งค่าปกติของ respiratory rate ก็จะอยู่ที่ 12-20 ครั้งต่อนาทีนั่นเองนะครับ แต่ว่าในเด็กอันนี้ก็อาจจะสูงขึ้นเป็น 40 ครั้งต่อนาที อันนี้ก็จะถือว่าปกตินะ ถ้าเกิดต่ำกว่าอายุ 18 ปี ถ้าเกิดมีอัตราการหายใจที่สูงประมาณ 24 ครั้งต่อนาทีขึ้นไป อันนี้ก็จะถือว่ามีภาวะที่หายใจเร็ว อาจจะเป็นโรคหอบหืดหรือว่าเป็นอะไร อันนี้ก็แนะนำให้ไปหาหมอถามอาการดูได้นะครับ ว่าอันนี้เราเกิดจากอะไร มันผิดปกติจากอะไรนั่นเองครับ ซึ่งค่านี้เนื่องจากวัดยากเราก็จะมีการวัดอีกอันหนึ่งเนื่องจากทุกคนก็คงจะรู้ว่าการหายใจอะไรต่างๆเนี่ยมันคือการเอาออกซิเจนเข้าร่างกายนั่นเอง เราก็สามารถวัดที่ผลลัพธ์ได้เลยก็คือการวัดที่ออกซิเจน sat ตรงปลายนิ้วมือนั่นเอง ถ้าเกิดค่าปกติของมันจะอยู่ที่ 98 ถึง 99% เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดน้อยกว่า เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะถือว่าน้อยลง หรือว่าผิดปกตินั่นเองครับ ซึ่งอาการนี้ก็อาจจะทำให้เกิดปลายมือปลายเท้าอาจจะมีอาการเย็นได้ เนื่องจากเลือดไปเลี้ยงไม่พออะไรอย่างนี้ ซึ่งอาการนี้ก็ควรรีบไปพบหมอนะครับ จบไปแล้วครับทุกคนกับค่า vital sign ต่างๆ ทั้ง 4-5 ค่าอันนี้ของเรานั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นั่นเองนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนก็คงจะเอาไปปรับใช้ในอนาคตที่ไปโรงพยาบาลได้ ว่าแบบเขามาทำอะไรกับเรา เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่และค่าของเรามันปกติหรือเปล่า หรือมันผิดปกติอะไรต่างๆ นั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ